สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันที่ร้านช่างอาร์มนะผมก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูร้อยยี่สิบห้านะผมในสังกัดของช่างอาร์มนะครับผมก็คือจริงๆน้องเจ้าของรถบอกว่าเครื่องคันนี้เป็นเครื่องของดีมร้อยยี่สิบห้าก็คือรถน้องเขามีอยู่สองคันนะผมแต่ว่าน้องเขาเอาเครื่องมายกใส่ร้อยยี่สิบห้าก่อนนะผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะผมคันนี้ก็อยู่ในอ่าความแรงในระดับหัวหัวของร้านช่างอาร์มเหมือนกันนะครับสวัสดีครับเจ้าของสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่อบังลีมครับ
บางลีม
ครับ
ลีมจริงๆลีมมันจะมีรถดีมร้อยยี่สิบห้าสีแดง
ครับ
ใช่
ครับ
แล้วทำไมอยู่ดีมาทำคันนี้
อยากขี่ร้อยมา
อยากขี่ร้อยยี่สิบห้าแล้วมันก็มันก็เหมือนเหมือนกันไหมกับดีม
ใช่
เหมือนไหมเหมือนกันแต่ขับร้อยยี่สิบห้า
แต่ชงชงร้อยมามัน
มันยังไง
ชงมันน่าขี่กว่า
อ๋อมันส่งมาหน้าขี่กว่าถึงคราวนี้ก็ซื้อมายังไง
ซื้อโครงมาปั้น
ปั้นจากโครงเลยจริง
ครับ จริง
หมดเยอะไหม
เกือบสองหมื่น
เกือบสองหมื่นแล้วสภาพนี้อันนี้รวมเครื่องยังสองหมื่นที่ว่า
รวมเครื่องแล้ว
รวมเครื่องแล้วก็ได้นะอ่าคันนี้ทำอะไรมั่งบางลีม หลักๆเลยคือบางลีมว่ามาแต่โครง
เปลี่ยน มาได้โครง
มาแต่โครงถึงไอ้ชุดสีอะไรนี่คือต้องต้องใหม่หมด
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมด
ชิ้นได้ได้ชิ้นไหนมามั่งซื้อตอนซื้อ
เปลี่ยน เปลี่ยนทุกชิ้นเลย
ทุกชิ้นเลย
ใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่บางหลีมชิ้นนี้พวกนี้
อันนี้
ไอชิ้นชิ้นไอชุดสีนี่คือทั้งคัน
น่าจะ ตั้งกัน
เท่าไหร่ตอนนี้
สองพัน
สอง
สามร้อย
สองพันสามร้อย
ใช่
เป็นเวฟอาร์เนาะเนาะตัวนี้โอเคแล้วพวกไอ้ตรงนี้มันมันมาด้วยไหมบางหลีมหรือว่า
มาด้วย
ยังไง มาด้วยมาแล้วอันนี้มันไม่ของอะไรตัวนี้
ใช่ ของดีมร้อยมาก
ไอ้ตรงนี้มันเหมือนกับดีมเหรอ
ใช่
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวมันไอ้นี่ไม่ของรถหลีมไหมใช่ไหม
ใช่
แล้วมันเหมือนกันเหรอตรงนี้
เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันอ๋อโอเคครับผมชุดสีจบแล้วก็พวกประกับพวกนี้
ครับ
ประกับตัวนี้ เท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้ร้อยหกสิบบาท
ร้อยสิบบาทใช้ได้นะ
ใช้ได้
อ่าโอเคแล้วผมแล้วก็มาข้างล่างคันนี้ข้างล่างมันก็ต้องขึ้นขึ้นใหม่หมดใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรบ้างกันนี้เปลี่ยนที่เปลี่ยนมา
เปลี่ยน
หลักๆปั๊ม
เปลี่ยนปั๊ม
นิชิน
นิชิน
ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้
ก็ใช้งานดีอยู่ดีอยู่
ดีไหม อ๋อแล้วไอ้คันคันดีมของบางหลีมันคือจะเป็นเป็นปั๊มติดรถใช่ไหม
ปั๊มติดรถ
เหมือนกันไหมระระยะเบรกอะไรแบบนี้เหมือนกันไหม
ปั๊มติดรถน่าจะ
ดีกว่า
ดีกว่า
อ๋อโอเคตัวนี้เท่าไหร่บางหลีม
อันนี้สามร้อยแปดสิบ
สามร้อย สามร้อยแปดสิบอ่ะแล้วพวกกระบอกพวกนี้มาด้วยไหมบางหลีมหรือว่า
มาติดรถมา
ติดรถมา
ตอนซื้อโครงมา
อืมอ่ะโอเคแล้วก็พวกจาน
จานเปลี่ยนด้วย
เท่าไหร่ตอนนี้บางหลีม
อันนี้ร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาทโอเคเป็นจานร้อยยี่สิบห้าตรงรุ่นมาเลยเนาะ
ตรงรุ่นเลยเจาะ
ครับผมดุมอะไรนี่ก็คือขึ้นใหม่หมด
ขึ้นใหม่หมด
เท่าไหร่จุดนี้บางเท่าไหร่ได้บางหลีม
จุดนี้
ครับ
จำไม่ได้
แต่ล้อคือล้อ
เนาะ
ล้อนี่ของคอม
คอมดาว
คอมดาวใช่ไหมตัวนี้เท่าไหร่นะบางหลีม
ตัวนี้ของเพื่อน
ของเพื่อน
ซื้อมาต่อมา
อ๋อจุดต่อมายังได้นะหนึ่งสองหนึ่งสี่ตัวนี้
หนึ่ง
หนึ่งสี่ไหม ใช่ไหมน่าจะหนึ่งสี่เนาะ
ใช่
อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้ชุดหน้านะตะกร้าคือไม่มี
แต่ก็ไม่มี
กระจกไม่ใส่
กระจกไม่ใส่
โอเคครับผมแล้วก็ส่วนมาเครื่องคือหลักๆบางทีบอกว่าคันนี้ต้องเน้นเครื่อง
ใช่
ใช่ไหมเครื่องคันนี้ทำทำอะไรมั่งทำอะไรมั่ง
ทำ
คือเดี๋ยวเครื่องนี่คือเป็นเครื่องของคันดีม
เครื่องควันดีม
อ่าทำอะไรบ้างคันนี้ ที่อยู่ในคันนี้
ทำ ทำทั้งลูกเลย
อ่าทำเป็นสเต็ปอะไรบอกบอก
สี่หกสี่จักร
หกสี่ชักห้า จากช่างอาม
จากช่างอาม
ใช่ไหมแล้วหมดไปเท่าไหร่ได้บางหลีมเอาแบบจบๆเลย รวมรวมท่อรวมเครื่องคาบู
ประมาณเกือบเกือบสองหมื่น
เกือบสองหมื่นอันนี้ก็คือ เท่านี้เลย
ใช่
เนาะ วิ่งไปไงมั่งคันนี้
ก็วิ่งได้อยู่
อ่ะแล้วระหว่างมันอยู่ในในโครงดีมกับโครงเวฟนี้มันขี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอีก
ใช่
เนาะ <laughs> อ่ะโอเคแล้วก็คัดคัดมือเนาะ
ใช่
คัดมือครับผมครับผมแล้วก็พวกด้านหลังบางดีมทำอะไรอีกมั่ง
โอ้
ด้านหลังตรงนี้ มีท่อเอ้ยนี่มันท่อของอะไรเนี่ย
ท่อของดีมเลยมั้ย
ท่อดีมร้อยยี่ห้า
ใช่
แล้วเอามาใส่ได้
ใส่ได้เลย
มันมันลงกันเหรอบางทีมันต้องแปลงอะไรตรงไหนไหม
ไม่ต้องแปลงเลย
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อลงเลยเนาะ
ใช่
อืมอืมโอเคครับผมตัวนี้คือผ่าใหม่ผ่าไหมไม่หรือว่าเอาลูกลูกของดีมใส่เลย
เอาเอาลูกของดีมมาใส่เลย
ตอนนั้นผ่าไปเท่าไหร่นะบางลีม
อันพันสี่
พันสี่
ใช่
ได้คอไหม
ได้คอด้วย
ได้คอด้วย โอเคแล้วก็ด้านหลังตรงนี้บางลีมทำอะไรมามาอีกมั่งเปลี่ยนอะไรมาบ้างตรงนี้
เปลี่ยนโช้ค
โช้คตัวนี้ วายเอส
โช้ค ไว้
ตัวใหม่ไหมหรือว่าหรือว่าเราเอามา
ตัวเก่าละตัวเก่าตัวแรก
ตัวเล็กเอาตัวเลขสุดเลย
สุดเลย
อ๋ออันนี้เอามาจากคันดีไหมบางลีมคันนี้
ใช่เอามาจากคันนี้
อืมก็คือยังเก็บไว้เนาะ
ยังเก็บไว้
อ่าครับผมด้านหลัง พวกดุมอะไรพวกนี้
ดุมดุมก็จากกันดีม
จากคันดีมเอาใส่กันลงเนาะ
ใส่กันลง
ฝาดำก็เป็นแบบเสียบอามาอามาบางลีม
อ่าได้ตอนติดรถซื้อโครงมา
อ๋อซื้อโครงมาเลยตัวนี้ยืดไหมยืดกี่นิ้วเนี่ย
ใช่ ยืดสองนิ้ว
ยืดสองนิ้วเนาะ นี่เป็นอาร์มของอัปเปอร์ครับผมตรงนี้ก็ชุดเบรก
ใช่
ธรรมดานะ
ครับ
อ่ะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ฝั่งนี้บางดีมทำอะไรอีกมั่งอ่ะ ฮะฝั่งนี้ทำอะไรมั่งสเตอร์สเตอร์นี่ทดยังไงคันนี้
สิบห้ายี่สิบหก
สิบห้ายี่สิบหกเลยอืม
ใช่
โอเคเนาะ อ่ะประมาณนี้สิบห้ายี่สิบหก <laughs> เล็กนะ
ใช่
ถือว่าเล็กนะนี่ขี่เองนะสเตอร์นี่ขี่เองใช่ไหม
ขี่ ขี่เองครับ
ครับผมอ่ะฝั่งนี้ มีอะไรอีก ตรงนี้ทำสีอะไรไหม
ทำสีด้วยทำสีเอง
ทำสีเองครับผม
ใช่
คอสเตอร์หน้าไม่ใส่นะคือทรงแว้นเลยนะ
กับสูงเว้นเลย
บางลีนะบางลีนะ โอเคน่าจะประมาณนี้ก็คืองบประมาณประมาณเท่าไหร่นะบางลีมบอก
ประมาณ
สองหมื่น
ทั้ง
กว่า
สองหมื่นสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าเนาะ
ใช่
โอเคครับผม ประมาณนี้ แล้วก็หมดยัง หมดไหม ไอชุดหน้านี้นี่บางหลีมไอตรงนี้ทำอะไรบ้างนะ
ตัด ตัดเพลงคอ
ตัดแผงตัดแผงคอตัดโช้ค
ใช่
อันนี้นี่อันนี้อันนี้ตัดโช้คไหมหรือว่าแค่โหลด
แค่รูด
โหลดได้ไหม
แต่ตัดตัดแผงคอก็ได้ด้วย
อ๋อตัดด้วยเหรอ
ตัดด้วย
ทำไมตัดทำไมอ่ะ
ตัดให้มันตามไปอีก
จริงเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อคือตอนนี้ก็แสดงว่ายึดน็อตแค่ตัวเดียวแล้ว
ใช่แค่ตัวแค่ตัวเดียวแล้ว
ถูกไหม โอ้โหน่ากลัว <laughs> เอาโอเคประมาณนี้นะ
ครับ
อ่ะแล้วก็เหลือติดเครื่องบางหลีมอันนี้กล่องไฟเดิมเนาะ
กองไฟเดียว
กล่องไฟเดิมเอาจัดมา ไฟหน้าติดเลย เอ้ยไปติดง่ายจัง
มันเป็นรอบตอนวาว
อ๋อ กำลังอัดขึ้นพอดี
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน เอาโอเคบางหลีมเบิ้ลสักนิด โอ้โห ติดมือชิ ได้ได้ได้ โห ปิดกุญแจเลย ติดมือติดมือ <laughs> แรงไหมแรงไหม
แรง
สู้วันวันนั้นวันไปทริปสู้สู้คันวานได้ไหม
ได้
สู้ได้ไหม
ได้
<laughs> พูดไหม
สู้ได้
สู้ได้ <laughs> โอเคประมาณนี้เอาบางหลีมฝาก Facebook หน่อยครับผม
เป็นพวกชื่อพงศธรสุขสวัสดิ์
ภาษา
ภาษาไทย
ภาษาไทยเนาะโอเคขอบคุณบางหลีมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเคนะผมเป็นไงบ้างกับยกเครื่องดรีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาใส่ในร่างเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับเอาจริงๆแล้วก็คือเครื่องดรีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี้ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมชุดไฟอะไรก็เหมือนต่างกันแค่ก็แค่รูปทรงรถนั่นแหละครับน้องก็มีดรีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเอาเครื่องดรีมมาใส่เวฟนะครับ ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ช่องนะผมรีวิวร้านโปรโมทสินค้าต่างๆ add ไลน์ไปที่ T H E B E L L Z A แปด แปด เก้า นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ